สวัสดีจ้า ตอนนี้นะสิพามาใส่ตุ้มเด้อจ้า ใส่กุ้ง ใส่กุ้งไปตำมื้ออื่นเช้า นี่อยู่สาเฮาเอง ไปใส่เบิ่งว่ามันสิมีบ่ เตรียมใส่อาหารอีหยังเรียบร้อยแล้ว มีแต่สิเอาไปตั้งให้เบิ่ง เพราะว่าคันสิถ่ายตอนนั้น มันสิเหม็นคาวไหมจ้ะ จับตุ้ม เดี๋ยวมันสิถืกโทรศัพท์ แล้วละหลังนี่ ไปหลังที่สองเลย จ้ะ สิล่ม ใส่หลังที่สองจ้ะ หลังที่สองบาดนี้ เสร็จแล้ว หลังที่สามต่อไปเลย เฮาสิใส่สี่หลังเนาะจ้ะ เฮามีสี่หลัง แต่สี่หลังแต่มันเข้ากะพอกินแล้วจ้ะ แล้วก็สี่หลังแค่นี้ล่ะ มื้อเช้าค่อยมายาม หลังที่สี่ ที่สาม โอ้ย หนักหลาย น้ำออกก่อน ไปใส่หลังที่สี่กันเลย นี่ป่ามัน ป่ามันลูกเขาปลูก เขาเฮ็ด ฮกหลายปานนี้ หญ้ามันได้ตัด เขางามบ่ เขางามอยู่เด้จ้ะ แต่ว่าน้ำบ่อยู่ เพราะว่าดินทราย ใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อย งามอยู่ ไปกองของน้องเลย แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหลาย ไปหลังที่สี่เลย คันแทบ่ได้ตัดหญ้าฮกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ แทหัวพร้อมเด้อ มันเหยียบบ่อยู่ ใส่ท่อ น้ำแห้งหมดละ น้ำบ่ทันอยู่อยู่ ใส่ หม่องใดสิเป็นตาใส่เนาะ คือสั่นแท้เนาะหม่องนี้ ใส่หม่องนี้แหละ ใส่หม่องนี้แหละ มาเด้อ ใส่ตุ่ม เฮ้ย ฮ้อน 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 เอ้า เสร็จแล้วจ้ะ นี่ หลังที่สี่ เสร็จแล้วเรียบร้อย ลูกปลา ปลาบ่ได้เกีย บ่ได้เกียอาหาร เกียแต่โดนละ อยู่ช่วงนี้เดือนนี้บ่ได้เกียอาหารเลย ปล่อยหลายอยู่ บ่รู้ว่าสิย่างบ่ย่างบุพี่น้องเอ้ย มันไปนำน้ำละบุ เอ้ย ร้อน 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 ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาค่อยมาเบิ่งต่อเนาะ ว่าเฮาสิได้หลายปานใด เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิพามายาม
One day later.
เอามาไปกู้แนวดักกุ้งเฮาเลยจ้ะ โอ้ย ยามมื้อเช้านี่มาสวยเด้ เพราะว่าตอนเช้าเฮ็ดไก่อยู่ สิมีบ่บุ เบิ่งก่อน มีหยังเข้าให้บ่ เอา คือมีฮอดปู ว่ามันสิบ่มีกุ้งบ่ มีอยู่จ้ะ หลายอยู่ เฮาไปกู้มา วางไว้นี่ก่อน ไปกู้สองหลังนั้นมา มีหลายเติบอยู่ สิได้ตำอยู่ ก็ตอนเช้านี่ยากไปเกี่ยไก่ แล้วก็เทิงมันไปเก็บเห็ดพร้อมเลยจ้ะ อุ้ยตาย ตก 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 จมเลยอันนี้ สิมีบ่ มีอยู่จ้ะ มีคือกัน โอ้ หลายอยู่ พุ้นน่ะ หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่ พุ้น เอาวางนี่ก่อน เอาเห็ดออก เห็ดปวกออก เขาเจ้าได้หลายหลาย แต่ว่าเฮาก็ได้อยู่ แต่ว่าบ่ได้หลาย เทิงฟ้าวไปเก็บเห็ด เทิงอยากมากู้ตุ่ม ใส่ไปแล้วลืม มื้อเช้านี่ เอาเปียกเลย มันลงเลิกหลาย เฮ้ย ไม่หยัง ไปยัง พี่น้อง โธ่ ตายละ ป๊าด พุ้นน่ะ ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นน้ำเขา โอ้ย หนัก หนัก เดี๋ยวจะไปเทให้เบิ่ง หลายเติบอยู่ พุ้น แต่ละอัน เห็นบ่จ้ะ หลายอยู่เด้ โอ้ย หนักรองเท้า พี่น้องเอ้ย ย่างก็สิบ่ไหว น้ำเขาแล้วบุด โอ้ ได้เยอะอยู่ ตอนนี้เห็ดปวกคือบ่ออก ต้องเห็ดปวกออก มาตะกี้ออกหลายหลาย เลาะนี่ เอา กลัว ดึงด่าง ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง เทให้เบิ่ง โอ้ย ปลาเหย้า โอ้โห อันที่สอง อันนี้มีฮอด มีปูพร้อม พุ้นน่ะ ได้หลายอยู่เด้ ดินชุ่มเชียง ชุ่มเชียง อันนี้ก็ใช่ละ มีหลาย โอ้ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้น โอ้ ก็เข้า สามหลัง นี่ เห็นบ่จ้ะ มีหลายนะ โอ้ ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่ง นี่อีกหลังหนึ่ง โอ้ ลืมเทน้ำออกจากรองเท้า ตาเขียวกำไล ไปเฮ็ดหยัง ฮะ ปลาบ่อนมันหาวใส่ ฝนตก ฝนริน เบิ่งหลังนี่สิมีหยังบ่ ปลาซิวยุบๆ แต่ว่าเขาบ่บุ เทดีกว่า เข้า น้ำเต็ม ย่างบ่ไหว ป๊าด พี่น้อง เป็นหยังล่ะ ปลาซิวพี่น้องเต็มเลย พุ้นน่ะ ไป เอาไปเทนำกัน นี่พี่น้อง ซิว ไป เทใส่นำกันนี่แหละ หลายเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ ได้ประมาณเกือบโลพุ้นแหละ ทั้งกุ้งทั้งซิว บัดนี้เราจะเอาลงไปใส่ไว้คือเก่า เอาไว้แบบนี้ เดี๋ยวขอเอาตุ่มไปลงไปใส่ไว้คือเก่าก่อนเด้อจ้ะ บัดนี้เฮายามแล้วแล้ว เฮาสิโง่ขึ้นเมือแล้วบัด ไปเบิ่งผลงานเฮาขึ้นไปเทิง ขึ้นไปเทิงหม่องลงไก่ก่อน โอ้ย เมื่อยพี่น้อง ล้า ย่างไกลๆ ก็ได้เนาะ เรียกล้าเกือบบูดเลย บ่แม่นหยัง ตะกี้อู้ใส่ไปใส่ก็ไปได้ เดี๋ยวนี้โอ้ย ล้าเมื่อย ไปไกลก็บ่ค่อยได้ หลายอยู่เด้อ พู้น เต็มเลย ปลาซิว ที่สาหน่อย พ่อใหญ่บ่ทันมาส่งบักอิดบ่เนาะ พ่อใหญ่สิไปซื้อหัวอาหารมาให้ไก่ให้ ว่าสิเอาหลานเฮามาส่งให้ก่อน ให้ขามาพร้อม เรานานมา ก็เลยมาก่อน ปั่นจักรยานมาก่อน นี่จ้ะพี่น้อง ได้หลายเติบจ้ะ เนาะ หลายเด้ โอ้ย อุ่น อ่ะ สำหรับคลิปที่เฮาไปใส่ตุ่มใส่กุ้งนี่กะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ได้หลายอยู่ ได้พอกินนะจ้ะ กุ้มหด บ่ได้สองคาบพุ้นละนี่ ได้หลาย โอ้ย สามหลัง ใส่กุ้ง หลังที่สี่ได้แต่ปลาซิว กุ้งน้อยๆ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ติดตาม ผู้ที่เข้ามาชม เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณนะจ้า สวัสดีจ้า